ผู้ชมครับวันนี้พามาชม โคมัทสึซีน็อกนะฮะ ที อาร์ สองหกศูนย์ศูนย์ นี่ นะครับเป็น ที อาร์ เป็นรุ่นที่นี่ได้รับความนิยมมากเลยนะฮะสำหรับร้านผมนะทรัพย์ศิริ Online นะ ที อาร์ มีน้ำหนักที่เบา รอบเร่งดีมากแล้วก็สตาร์ทง่ายมากนะครับ อะไหล่ก็เยอะนะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไป นะฮะ ที อาร์ ตัวนี้สติกเกอร์หางสวย โคมัทสึซีน็อก เบนซินสองจังหวะยี่สิบหกซีซีฮะน้ำหนักโดยรวมคือเบาเลยแหละประมาณเป็นยี่สิบหกที่เบาประมาณสักสี่โลสามขีดประมาณนี้ ไม่เกินสี่โลห้า นะครับดึงเบา ดึงนิดเดียวติดเลยผู้หลักผู้ใหญ่นี่โอ้โหถูกใจเลยอ่ะสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ อ่ะพี่เจมส์ลองดึงให้หน่อย ลากออกเฉยๆนะฮะนิดเดียวติดเลย นี่ แล้วเสียงก็ไม่ดังอ่ะเดี๋ยวพี่ดูรอบเร่งเอานะ ดูดิมาไวมาก นะครับ อีกทีนึง อ่า นี่นี่แหละโคมัทสึซีน็อกนะครับ ใช้ยันเป็นลมเลยนะครับนี่ สามพันแปดร้อย รวมส่งครับพี่น้องมีใบมีดใหม่สายสะพายและบังหญ้าให้เรียบร้อยนะครับคันเร่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช้หัวแม่โป้งบังคับนะครับอย่างนี้นะครับ control อย่างนี้เลยมันไม่ได้แว้นๆนะพี่ๆคือเร่งอย่างเงี้ยตัดไปก็เร่งอย่างเงี้ยดันเร่งรอบเอานะครับปิดอันนี้เปิดนะ เปิดปิดเปิดปิด ที อาร์ เป็นรุ่นที่ติดง่ายนะครับ สวยๆเลย ประกันเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแล้วก็ดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานครับ ใครที่เป็นแฟนซีน็อกนี่น่าจะทราบดี นะครับ และเป็นรุ่นที่อะไหล่มีตามท้องตลาดอะ ถังเอ่อถังน้ำมัน ลูกสูบคาบูกรองลานสตาร์ทอะไรพวกนี้คลัตช์ ครับนี่ ครับบางอย่างอันไหนหาไม่ได้ก็มาเบิกที่เราได้นะครับอ้าวใครชอบซีน็อก ที อาร์ สองหกศูนย์ศูนย์ จัดไปครับสวัสดีครับ